สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราจัดเซตงบประมาณในส่วนของอาชีพ Wanderer Mintel สาย Reverberation ไปให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้เราจะมาจัดเซตจบของ Severe Rainstorm ครับสำหรับ Mintel แล้วก็ Wanderer ในงบประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นิดๆครับที่สามารถเก็บเลเวลได้ถึง 200 เลย โดยในการจัดเซตงบประมาณ SRS เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Wanderer หรือ Mintel อะครับผมได้ทำการ live stream ให้เพื่อนๆดูแล้วใน live stream ก่อนหน้านะครับ โดยที่คลิปนี้จะเอามา recap ให้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูใน live stream นั้นเนาะเราก็มาดูกันเลยนะครับในสำหรับ Mintel แล้วก็ Wanderer SRS งบประหยัดครับเท่าที่เราจะทำได้ และก็นำเสนอให้เพื่อนๆดูนะวันนี้ครับผมด้วยการเก็บเลเวล1ถึง200 เลย และเราจะใช้เซตนี้เก็บเลเวลที่ดันน้ำชั้น 2 เท่านั้น เราไปที่มังกรไม่ไหวนะครับ ส่วนใครจะไปในส่วนของโอดิน ดันเหมืองเนี่ย ผมคิดว่าเซตเนี้ยเพียงพอต่อการเก็บเลเวลเช่นกันครับผม โดยราคาที่เราเช็คให้ณวันนี้เนาะเป็นราคาที่เซิร์ฟเวอร์ทอนะครับ เช็คให้ในวันที่ 17 มิถุนายน 2024 ครับ เวลาที่ผมเช็คก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 16:30 น.ครับ ถ้าดูหลังจากนี้นะครับ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะถูกลงก็ได้หรือแพงขึ้นก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็เซตที่เราจะพูดในลำดับต่อไปเนาะในหัวข้อ 1-10 เนี่ย ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันจะเป็นเซตที่เอาไว้เริ่มเล่นตอนช่วงเลเวลสักประมาณ 170 เป็นต้นไปครับ แต่เราจะมาไล่ recap ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆเล่นตั้งแต่เลเวล 100 เราควรใส่ของเป็นอะไรดีครับโดยการที่เราจะเริ่มเล่นในส่วนของ Mintel หรือ Wanderer SRS เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเริ่มเล่นในกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่ากิจกรรม 4 ปีเนี้ยมันมีของแจกให้เพื่อนๆเยอะพอสมควรเลยที่การเก็บเลเวล 2 รอบนะครับในคลาสแรก 1-99 และก็ High Class เนี่ยผมก็ให้เพื่อนๆใช้ของฟรีที่เขาแจกมาในกล่อง booster นะครับก็ใช้การเก็บเลเวลด้วยการเบิ้ลมอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ 99 ครับแป๊บเดียว และหลังจากนั้นเมื่อเราถึงเลเวล 100 แล้วก็ให้เราแลกในส่วนของอาวุธที่ชื่อว่า Rainstorm Booster Violin ครับ และก็ให้เรา option เนี่ยให้ได้ในส่วนของเพิ่ม Physical Damage ต่อศัตรูเผ่าฟิตหรือเพิ่ม Physical Damage ต่อศัตรูธาตุ Water ครับสัก 10% ขึ้นไปเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเลเวลที่ดันน้ำชั้น 1 แล้วก็ดันน้ำชั้น 2 ได้แบบสบายๆครับ ต่อมาในส่วนของช่วงเลเวล 100 ครับ จนถึงเลเวล 149 หรือใครจะใส่เลยไปถึง 160 170 ก็ย่อมทำได้ครับผม ก็ให้เราใส่ในส่วนของเซต range ครับ ซึ่งเซต range ตัวนี้มีความแรงเพียงพอที่เราจะสามารถใช้เก็บเลเวลช่วงแรก ๆ ได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ และในส่วนประดับข้างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเลเวล 130 เนี่ย เรายังใส่ตัวนี้ไม่ได้ ก็ให้เราใส่ในส่วนของบาโกหรือไม่ก็ซาวแอมก็ได้ครับไปหนึ่งข้าง หรือความจริงเราปล่อยรูว่างไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของหมวกก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นในส่วนของหมวกแลบครับ ในส่วนของตาถ้าไหวในส่วนของกระต่ายส้มตัวนี้ ก็ใส่กระต่ายส้มตัวนี้ได้เช่นกันครับ ในส่วนของปากก็เว้นว่างไว้ก่อนครับ แต่ถ้าไม่อยากเว้นว่างไว้ผมก็มี 1 ชิ้นแนะนำครับ นั่นก็คือในส่วนของ Feather in Mouth คุณสมบัติเรียบง่ายครับ เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะไกล 5%ครับผมลำดับสุดท้ายครับ เราก็เลือกใส่ในส่วนของโลวาคารีใส่การ์ด KK สายกายภาพครับผม ส่วนคอร์สนะครับ เราก็เลือกใส่ในส่วนของคอร์สสี่ส่วน Wanderer แล้วก็ Mintel Stone ครับ ส่วนของผมเนี่ย มันมี option เสริมขึ้นมาชื่อว่าหินลอฟ Stone Deck ครับ ลด delay หลังใช้ skill 5%เพิ่ม damage ทางกายภาพแล้วก็เวทมนต์ต่อศัตรูทุกประเภท 5%ครับ แล้วก็เพิ่ม damage ทางระยะไกลอีก 5%ครับผม แต่ถ้าใครไม่ไหว ไม่จำเป็นต้องใส่ Love Stone Deck หรือ Love Stone Status ต่างๆ ก็ได้ครับ แต่ถ้าใครไหว option เพิ่มเติมไปก็ดีเหมือนกัน ส่วนคอร์ส Shadow ก็จะเป็นในส่วนของคอร์ส Mintel Wanderer Booster ครับลำดับถัดมาครับในช่วงเลเวล 150 ถึงเลเวล 180 ครับผม เราจะใส่ในส่วนของชุดที่ชื่อว่าชุด Quest Suit ครับ ในส่วนของชุด quest ตัวนี้นะครับ เราต้องทำ quest 17.1 เราถึงจะแลกมาได้ครับ ส่วนเรื่องทำ quest 17.1 เนี่ย ผมก็มีให้ดูไว้ในช่องแล้วนะครับ ใครยังไม่รู้ก็ดูที่มุมขวาได้เลย แล้วก็การแลกชุดเช่นกัน ผมก็มีวิธีการแลกให้เพื่อนๆดูแล้วครับ ชุด quest ที่แนะนำนะครับ ในส่วนของเสื้อหรือมัฟก็ได้ ให้ออฟเป็นขนาดกลางไว้ 4-5% 1 อันครับ อีกอันนึงก็ออฟเป็นในส่วนของขนาดใหญ่ 4-5%เช่นกันครับ ก็เลือกใส่เป็นในส่วนของการ์ดเมนบรัดครับ หรือการ์ดใหม่ที่เป็นการ์ดราชวงศ์ที่ชื่อว่าคลักการ์ดได้เช่นกันครับผม ส่วนรองเท้ามัน option ไม่ได้ครับ เราก็ใส่การ์ดที่ชื่อว่า Infinity w a g a d o n Wolf ครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของแหวนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำแหวนอะไรเหมือนกัน เราก็เลือกใส่เป็นในส่วนของ Go s a l a k a b a ครับได้ ATK 20 แล้วก็ลด Max HP 1%และในส่วนของหมวกครับ เราก็จะเลือกใส่ในส่วนของหมวกแลบครับผม ซึ่งจะเริ่มใส่ได้ที่ตอนเลเวล 170 ประดับอีกข้างหนึ่งเราก็จะใส่เป็นในส่วนของ Illusion Booster L ครับ Of Expert Archer Level 5 Dex 3 แล้วก็ Dex 3 ครับ ในส่วนของข้างหลังครับ เราก็ยังใช้เหมือนเดิมปกติเหมือนก่อนที่เราเก็บเลเวลช่วง 100 ถึง 149 ครับผม เมื่อเรา 180 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราจะโยกมาใส่ในส่วนของเซตที่ชื่อว่าเซต Illusion Armor ครับ หรือเซต 17.1 ที่เพื่อนๆรู้จักกันนั่นเองครับผม โอเค ถึงณตอนนี้เราจะเริ่มมาดูราคากันแล้วครับว่าทั้งหมดที่เราจะใส่เป็นเซต 10.1 พร้อมหมวกแลบเนี่ย เราจะเสียเงินไปเท่าไหร่ในการเก็บเลเวลให้ถึง 200 ครับ โดยที่หมวกแลบนะครับ เราจะเลือกใช้เป็นแบบการันตีเนาะ เราจะใช้เม็ดฟ้าอยู่ที่ 1,100 ในการที่จะเลือกออฟการันตีครับ แล้วก็บวกเงินอีก 35.5M ครับ รวมทั้งหมดเป็น 61.2M ครับ โดยที่ผมเขียนว่า 1,120 อันนั้นน่ะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนงงใช่ไหม ก่อนที่เราจะออฟการันตีนะครับ ที่เลเวล 5 ในช่องที่ 2 เนี่ย เราต้องออฟในช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 3 ไปก่อนครับ โดยที่ช่องที่ 4 แล้วก็ช่องที่ 3 เนี่ย จะใช้เม็ดฟ้าอย่างละ 10 เม็ดครับ เราก็รวมทั้งหมดเป็น 1,120 เม็ด และเม็ดฟ้าที่เซิร์ฟเวอร์ทออยู่ที่ 23K ครับ รวมกับเงินตรงนี้ 35.5M จะเป็น 61.2M ครับ ส่วนตาเราจะเลือกใส่เป็นในส่วนของกระต่ายส้มครับ อยู่ที่ 34.5M แต่ถ้าใครอยากจะใส่ในส่วนของ Falling Sun Card K หรือแว่น EXP ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เพราะ damage เราเพียงพอแล้วในการเก็บเลเวลช่วงเลเวล 180 ถึง 200 ครับผม ส่วนปากเราก็เลือกใส่ในส่วนของ Feather in Mouth ที่ผมให้ดูไปก่อนหน้าเนาะ อยู่ที่ราคา 2.3M ครับ โลวาก็เลือกเป็นโลวาการ์ด KK 19M ครับ ส่วนเสื้อเราจะใส่เสื้อบวก 9 17.1 off ATK ATK Sharp Shooter ครับ แล้วก็ใส่การ์ดเฮลมุดเข้าไป 1 ใบ ราคาโดยรวมจะอยู่ที่ 51M ครับ ที่ไม่เลือก off delay เพราะว่าเซตเนี้ยเราจะใช้ SRS ที่เลเวล 5 เก็บเลเวล เราจะติด cooldown อยู่ที่ 4 วินาทีครับ ใส่ delay เข้าไปก็ไม่มีผลทำให้เรารัว skill ได้ครับ เพราะยังมีในเรื่องของ cooldown อยู่ เราจะใส่ muff บวก 9 17.1 เช่นกัน เราจะใส่ off สวยหรือไม่มี off เลยก็ได้ เลือกใส่การ์ดเมนบัตครับ อยู่ที่ 14M แต่ถ้าเราใส่คลักการ์ดเนี่ย ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณราวๆ 20 ถึง 25M ครับ อันนี้เลือกใส่ได้ตามสะดวกเลย แต่ผมเลือกใส่การ์ดเมนบัตก็เพียงพอต่อการใช้งานครับผม ในข้อมูลเมื่อกี้ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ muff 17.1 เนี่ย เพื่อนๆจะใส่ off สวยหรือไม่มี off ก็ได้ครับ เพราะถ้าเพื่อนๆใส่ในส่วนของ Feather in Mouth ส่วนปากเนี่ย muff ตัวนี้แทบจะไม่ต้อง option เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ในส่วนของ Twin Cannon เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้อง option ครับ เพราะว่าเมื่อสวมใส่กับ Modification Speed เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะไกล 4%เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ 4% MATK 4%ครับ เมื่อใส่กับ Modification Caster เพิ่ม damage ทางเวทต่อศัตรูทุกประเภท 6%เมื่อใส่ Modification Critical เพิ่ม damage ทางกายภาพต่อศัตรูทุกประเภท 6%ครับผม ถ้าเราใส่ Twin Cannon เราจะได้ประโยชน์ตรงส่วนนี้ที่ผมอ่านให้เพื่อนๆฟังครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ Twin Cannon ไม่ต้องเลือก option ใดๆเลยครับสำหรับ muff 17.1 เนาะลำดับต่อมาอันนี้คือ key หลักของเราครับ รองเท้าเนี่ยเราเลือกใส่ในส่วนของ Temporal Deck Hawkeye แล้วก็ EA ครับ ราคาอยู่แค่ 10M เท่านั้น และอาจจะถามต่อใช่ไหมว่าทำไมต้องบวก 8 พอดีที่ผมเช็คมานะ เวลาที่บอกไปอ่ะมันมีแค่บวก 8 ครับ ซึ่งจริงๆผมใส่แค่บวก 6 ก็เพียงพอ หรือใครจะใส่บวก 9 ก็ได้ครับคำว่า key หลักคือเมื่อเราออก skill ไปแล้ว มันติด Hawkeye อะครับ มันจะได้ DEX เพิ่มขึ้นมา 250 หน่วย เป็นเวลา 5 วินาทีครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เนาะและมันติดบ่อยและติดง่ายมาก เช่น เราออก damage ปกติอะครับหยดละ 100,000 หรือ 100,000 นิดเงี้ยเมื่อมันติด Hawkeye อะครับมันจะดีดไปอยู่ที่ประมาณ180,000ถึง200,000ต่อ 1 หยดเลยครับ และ peak สุดเนี่ย260,000ถึง 330,000ต่อ 1 หยดก็มีให้เห็นแล้วครับผม เราจึงขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องใช้ในส่วนของรองเท้า Temp Dex HE EA ครับผม ลำดับถัดมาครับ เราจะใส่ในส่วนของ Illusion Booster L Off Dex Dex แล้วก็ EA ครับ ราคาอยู่ที่ 2.5M แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะใส่ในส่วนของ Illusion Booster R ครับ ในส่วนนี้ผมขอติ๊กต่างไว้นิดนึงเนาะ ผมเขียนว่า Dex Dex EA ใช่ไหมครับ พอดีเพื่อนๆใน live stream เขาบอกครับว่า Booster R เนี่ย มันไม่สามารถ Option Dex Dex EA ได้ครับ แต่ถ้ามันไม่สามารถ option ได้เพื่อนๆใส่โดยที่ไม่ต้อง option ไปก่อนก็ได้ครับ คิดว่า damage ก็ค่อนข้างจะเพียงพอในการปิดมอนเช่นกันครับ หัวข้อที่ 10 หัวข้อสุดท้าย เป็นทางเลือกสำหรับคนที่เล่น 200 ไป 1 ตัวแล้ว ให้เราเลือกใส่ถุงมือ 4 ปี off EA ดูด HP SP ครับ มันมีราคาอยู่ที่ 30M ราคามันคือราคา option แต่ละช่องครับผม ซึ่งณปัจจุบันของผมตอนนี้ผม off แค่ในส่วนของ Expert Archer เท่านั้น ผมยังไม่ได้ off ในส่วนของอื่นๆใดๆครับ เพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะ option ได้ ผมรอตัวนี้ให้ 200 ก่อน ผมจะได้เอาเหรียญ Booster Coin แล้วก็บัตร off ของมันไป off เพิ่มครับ ส่วนของถุงมือเนี่ยขอแก้ไขนิดนึงนะครับ นอกจากเราจะ off ในส่วนของ EA แล้วเนี่ย เรา off HP SP ก็ได้ แต่ผมจะให้เลือกเป็นในส่วนของ All Force 1 ช่องครับ และอีกช่องหนึ่งให้เพื่อนๆเลือกเอาเองเลย ถ้าขาด HP ก็ off ดูด HP ถ้าขาด SP ก็ off ดูด SP ครับ Total นะครับ ถ้าเราเล่นแบบเอาถุงมือ 4 ปี แต่เราไม่ option เนี่ย เราจะใช้เงินทั้งหมด 197M คูณ outside นะครับที่เซิร์ฟเวอร์ทอที่ 13 เราจะเสียเงินอยู่ที่ 2,561 บาทครับ แต่ถ้าเราเล่นเอาถุงมือ 4 ปีแล้วก็เอา option ด้วย เราจะใช้เงินทั้งหมด 224.5M ครับ คูณ outside 13 บาทเช่นกัน เราจะเสียเงิน 2,918 บาท 50 สตางค์ครับ แล้วถ้าสมมุติเราซื้อคูณ 200 ด้วย สัก 3 กล่องที่เซิร์ฟเวอร์ทอครับ กล่องละ 14M เราจะเสียเงินทั้งหมด 42M ครับ คูณ outside เราจะต้องเสียเงินค่ากล่องคูณ 200 อีก 546 บาทครับ ค่าใช้จ่ายในการเก็บเลเวลกิจกรรมนี้ แบบเอาถุงมือ 4 ปี แต่ไม่ option อยู่ที่ 2,561 บาท บวกค่าลูกธนูโดยประมาณนะครับ 150 บาทตลอดระยะเวลากิจกรรม เราจะเสียทั้งหมด 3,711 บาทครับ แต่ถ้าเราเล่นแบบเอาถุงมือ off ทั้งหมด 3 ช่อง 2,918 บาท 50 สตางค์บวกค่าลูกธนู 150 บาท เราจะจ่ายทั้งหมด 3,068 บาท 50 สตางค์ครับ แต่ถ้าเราเล่นเอาถุงมือไม่ option และก็ซื้อคูณ 200 เข้าไป 3 กล่อง จะใช้เงินทั้งหมด 3,257 บาทครับ ลำดับสุดท้ายเล่นเอาถุงมือ 4 ปีแล้วก็ option ด้วย 3,068 บาท รวมกับค่าคูณ 200 ก็จะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 3,614 บาท 50 สตางค์ครับ ณ ตรงนี้เพื่อนๆเลือกกันได้เองเลยว่าจะจ่ายต่ำสุดที่ 2,561 บาท หรือจะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 3,614 บาท 50 สตางค์ครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมแสดงให้เพื่อนๆดูไปทั้งหมดนั้นนะครับ สามารถเก็บเลเวลได้ที่ดันน้ำ200 แบบสบายๆครับ ถ้าเราไม่ได้เจาะของพระนะครับ เราจะได้ damage ต่ออยู่ที่ 100 ถึง 120K ครับ โดยรวมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ1.2 ล้านถึง1.4 ล้านเนาะ แต่ถ้าเราได้เจาะของพระไปด้วยนะครับ damage เราจะขึ้นมาอยู่ที่ 140 ถึง 150K ครับ แต่ถ้าเราติด Hawkeye นะครับ damage ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 320K โดยประมาณครับ เราก็สามารถที่จะทำ one hit ได้แล้วในการออก skill 1ครั้งที่ดันน้ำครับ เพราะมอนเลือดอยู่ที่ 2.9 ถึง 3M เท่านั้นครับ และใครถามว่าเซตนี้จะไปดันมังกรได้ไหม ถ้าวันที่มันหมดกิจกรรมแล้วมอนไม่เลือด 7M ผมบอกเลยครับว่ามันเหนื่อยนะครับ เราเลือกใช้งานให้มันถูกประเภทดีกว่า ในราคาที่เราจ่ายกันนะวันนี้ครับผม ซึ่งการเก็บเลเวลที่ดันน้ำถามว่ามันช้าไหม มันก็ช้ากว่าดันมังกรครับ แต่มันไม่ได้ช้าเกินไปในการเก็บเลเวลที่จะพาเราไป 200 ครับผม มันพาเราไป 200 ได้แน่นอนผม confirm ครับ ส่วนถ้าใครอยากไปในส่วนของมังกรเนี่ย มันก็ต้องมีในส่วนของ Record of Archer 1 แล้วก็ในส่วนของ Record of Archer 2 ครับ เพราะว่ามันโหดแล้วก็เถื่อนจริงๆครับ ถ้าเรายิ่งปิดมันช้า มัน skill เรากลับมา หรือมันปายาใส่เราเนี่ย เรามีโอกาสตายสูงมากๆเลยครับ และถามว่าเซตนี้จะสามารถไปฟาร์มได้ที่ไหนบ้าง ผมบอกเลยเบื้องต้นนะครับ สามารถไปฟาร์มได้ที่ป่าบาโฟครับ และในส่วนของดันแมกมาเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะฟาร์มได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมลองขอไปทดลองก่อน แล้วถ้ามันฟาร์มได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูลกันไปครบถ้วน และก็เอาไว้เป็นไอเดียได้ในการเก็บเลเวลนะครับสำหรับสาย SRS งบประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ ให้สุขสมอารมณ์หมายถึงเป้าหมายที่เพื่อนๆอยากได้เนาะ อยาก 200 ก็ให้ 200 อยากได้ทิชชู่ก็ขอให้ได้ทิชชู่เก็บมาไว้สักหนึ่งข้างครับ ซึ่งขอบอกเลยว่า ควรจะเอาไว้นะสำหรับทิชชู่หนึ่งข้างครับ เราจะได้ไปคุยกันต่อ และเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ต่อไปในทิชชู่หนึ่งข้างว่ามันทำอะไรได้รวมกับของที่เรามีณปัจจุบันตอนนี้ครับผม แล้วก็ใครที่ดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ 9,000 Subscribe ครับผม อยากถึงเร็วๆแล้วเนาะ แล้วนอกจากกด Subscribe ใน YouTube แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Follow Fanpage เนี่ย ผมก็ฝากกดไลค์ กด Follow Fanpage กันให้อีกนิดนึงนะครับ เพราะเวลามีข้อมูลอะไรที่เป็นอินโฟกราฟิกมากกว่า 5 รูปเนี่ย ทางเพจจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่าทาง community ของ YouTube นะครับผม แล้ววันนี้ Viva ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ